เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
เอาล่ะ เราจะไปดูที่ซีเรียซิ ซีเรียเนี่ยต่างกับเราแน่ๆ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป เปิดสายไปที่อาจารย์ดรศราวุฒิอารีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ศราวุฒิครับ
สวัสดีครับคุณว่าท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
โอ้อาจารย์เราก็คาดไม่ถึงในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เลยนะครับสำหรับซีเรียที่ยาวนานมา ห้าสิบ กว่าปี ห้าสิบสี่ ปีตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูก
ครับ
แล้วอยู่ๆภายในสัปดาห์เดียว เราก็ทราบว่าเอาล่ะ ฝ่าย non-state actor กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็บุกไปตั้งแต่อาเลปโปจนไปเมืองออม จนสุดท้ายก็เข้าไปในดามัสกัส แล้วก็ดูเหมือนการต่อสู้ต่อต้านก็น้อยจังเลย อิหร่านก็มาช่วยไม่ทัน รัสเซียก็ดูเงียบๆ เอาอาซัดก็บินออกนอกประเทศไปซะ อาจารย์มันเกิดอะไรขึ้นก่อนฮะก่อนที่จะถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปครับอาจารย์
ครับก็ต้องเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมาก
อือฮึ
อย่างที่ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ
สงครามกลางเมืองที่มันเกิดขึ้นยาวนาน สิบสาม สิบสี่ เข้าปีที่สิบสี่แล้วเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ท้ายที่สุดมาจบลงที่การเริ่มต้นปฏิบัติการของฝ่ายต่อต้านแล้วนำไปสู่การโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยภายใน สิบสอง สิบสาม วัน
ฮะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะรวดเร็วมาก
อืม อืม
นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเองไม่ค่อยได้ติดตามสถานการณ์ภายใน ของสงครามกลางเมืองซีเรียมากนัก
ครับ
นะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ติดตามข่าวอย่างผิวเผินนะฮะการสู้รบอะไรต่างๆที่นั่นนะแต่ว่าพลวัตจริงๆที่มันเกิดขึ้นข้างในเนี่ยเราก็ไม่ค่อยทราบมากนักนะแม้แต่ผมเองก็ต้องยอมรับนะฮะว่า
อือฮึ
ตอนมันเกิดเหตุการณ์เนี่ยผมก็ต้องเริ่มไปหาข่าวแล้วก็ศึกษาใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นไปที่ ความเปลี่ยนแปลงข้างในของประเทศซีเรียเองเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
คุณวาดครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ไอ้เสาหลักค้ำยันระบอบประชาธิปไตยอาซาดไว้ได้ในช่วงสงครามกลางเมืองเนี่ยมันมีอยู่สามเสาหลักด้วยกัน
ครับ
นะครับเสาแรกเนี่ยก็คือ นายทหารกองทัพของระบอบประชาธิปไตยอาซาดซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสังกัดอยู่ใน สำนักคิดทางศาสนาเดียวกับอันอาซาดนั่นแหละนั่นก็คือพวกอาลาวีเชีย
อือฮึ อืม
นะครับพวกอาลาวีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีบ้านเกิดเมืองนอนมีฐานที่มั่นอยู่ที่แถวรัตเกีย
ครับ
นะเราจึงเห็น กองทัพซีเรียอะไรกองทัพรัสเซียเนี่ยไปไปประจำการอยู่ที่นั่น
อืม
นะฮะใกล้ใกล้ๆกับชายฝั่งของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นะครับทีนี้ กองทัพเหล่านี้เนี่ยของชีอะห์อาลาวีเนี่ยก็สนับสนุนบาชาร์อัลอาซาดมาตลอดแต่ว่า สนับสนุนท่ามกลางการคอร์รัปชันนะแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น นะครับข้าวของแพงจนกระทั่งอาซาดเนี่ยรู้สึกว่ากลุ่มทหารพวกนี้ไม่พอใจละนะในชีวิตความเป็นอยู่เลยขึ้นเงินเดือนให้ในช่วงหลังแต่ว่ามันไม่ทันแล้วฮะเพราะว่ากองทัพเหล่านี้เนี่ยรู้สึกท้อแท้
อืม อืม ครับ
สิ้นหวังจากการทำสงครามยาวนานสิบกว่าปี
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จท้ายที่สุดเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์การโค่นล้มระบอบบาชาร์อัลอาซาดเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าไอ้กองทัพ นายพล ชั้นนำต่างๆของอาชียะอาลาวีที่ค้ำจุนระบอบอาซาดเนี่ยก็ถอนตัวออกไป
อืม
นะฮะไปไปอยู่ที่กลับไปที่บ้านเดิมของของพวกเขา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่เห็นแนวต่อต้านที่ แนวแนวป้องกันของระบอบอาซาบาชาร์อัลอาซาด
อืม
นะฮะคือคือเราเห็นพวกต่อต้านเนี่ยเคลื่อนทัพเข้ามาโอ้อย่างง่ายดายเลย
อืม
นะฮะไม่ค่อยมีการต่อสู้เท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดามัสกัสที่คาดว่ามันจะมีการต่อสู้หนัก
ครับ
เลยเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเข้าไปได้ง่ายๆเลยไม่มีการต่อสู้ไม่มีการนองเลือดเลยอันนี้เสาหลักอันแรกนะครับเสาหลักอันที่สองก็คือเอ่อพวก
อืม ครับ
นักธุรกิจที่เป็นซุนนี นะฮะพวกนี้เนี่ยได้ประโยชน์จากนโยบายเปิดเสรีทางเศรษฐกิจของอาซาตอนที่เข้าขึ้นมาสู่อำนาจใหม่ๆในปี
ครับ
สองพัน นะฮะแล้วพวกนี้พอได้ประโยชน์จากอาซาดเนี่ยก็สวามิภักดิ์ต่ออาซาดเพราะฉะนั้นตลอดช่วงสงครามกลางเมืองที่ผ่านมาเนี่ย นายทุนพวกนี้ที่เป็นซุนนีเนี่ยคือนายทุนที่ค้ำจุนระบอบบาชาร์อัลอาซาดไว้ นะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยปรากฏว่านายทุนพวกนี้เนี่ยเริ่มไม่เห็นโอกาสทางเศรษฐกิจละ การปัญหาการคอร์รัปชันแล้วก็อาซาดเองเนี่ยก็ไม่มีนโยบายในการที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้บ้านเมืองวุ่นวายนะฮะ
อืม ครับ
คือพูดง่ายๆมองไม่เห็น โอกาสที่ประเทศจะพัฒนาไปพวกนี้เนี่ยก็เลย ถอดใจนะถอนตัวออกมาจากการสนับสนุนของอาซาด นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้สองเสาหลักละที่ที่ที่หายไปนะฮะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ international supporter อย่างอิหร่านแล้วก็รัสเซีย
อืม อืม
เอออันนี้เนี่ยก็ต้องอธิบายหลายเหตุผลหนึ่งเนี่ยเขามองเห็นความอ่อนแอแล้วแหละ ของระบอบบาชาร์อัลอาซาดจากภายใน
ครับ
นะแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า อิหร่านเองรวมถึงฮิสบุลลอฮ์เนี่ยต้องไปวุ่นวายกับอิสราเอลที่ชายแดน
อืม
ภาคใต้ของเลบานอน
ครับ
ฮิสบุลลอฮ์เนี่ยถอนทหารออกไปเลยครับคุณวาดครับไปที่ภาคใต้ของเลบานอนถอนออกไปจากซีเรีย
ครับ อืม
ในขณะที่เราก็ทราบดีว่ารัสเซียเนี่ยก็กำลังทำสงครามเข้มเข้มข้นในในยูเครน
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้น ด้วยปัจจัยต่างๆทั้งภายในและก็ภายนอกอย่างนี้เนี่ยเราจึงเห็นการโค่นล้มระบอบบาชาร์อัลอาซาดอย่างรวดเร็ว นะครับ
อืมครับอาจารย์ครับพอพอขอขอถอยหลังกลับไปทีละข้อนะครับอาจารย์คือเราเห็นอยู่แล้วว่าฮิสบุลเลาะห์เนี่ยเขารบอยู่กับอิสราเอลแน่นอนเขาก็ต้องดึงทหารไปแล้วเราก็ทราบว่าโอ้โหผู้นำเขาถูกระเบิดเพจจ้งเพจเจอร์อะไรเขากำลังชุลมุนรัสเซียเองก็กำลังมีความเปลี่ยนแปลงหมายความว่าเขากำลังตอบโต้กลับไปที่ยูเครนอย่างหนักก็โฟกัสอยู่ที่ยูเครนในขณะเดียวกันก็ทราบว่าการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีสหรัฐเองก็จะทำให้ภูมิรัฐศาสตร์ภูมิเอ่อศึกสงครามนั้นเนี่ยมันมันเปลี่ยนรูปไปดังนั้นรัสเซียเขาโฟกัสอยู่ที่ยูเครนทีนี้แล้วโอ้แล้วพอตัว พอตัวซีเรียที่ไม่ได้รับการสนับสนุนหรือว่าหรือว่าถูกถูกมองน้อยลงจากอิหร่านและรัสเซีย เองเนี่ยนะครับแล้วก็ไปรวมกับนายทหารก็ถอนตัวกลับบ้าน <laughs> ทหารถอนตัวกลับบ้านที่ฟังแล้วก็ แหมอาจารย์ฮะคือหมดแรงถอนตัวกลับบ้านคือฉันกลับบ้านดีกว่าฉันไม่เป็นทหารแล้วก็เลยเลยไม่เหลือกองกำลังนะธุรกิจก็ไม่สนับสนุนแล้วเพราะปัญหาคอร์รัปชันโอ้มันฟังแล้วมันมันเกิดขึ้นพร้อมกันเหล่านี้แล้วตัวอัลอาซาดเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยมา ยี่สิบสี่ ปีอาจารย์เขามองไม่เห็นเลยครับว่า ว่าจุดอ่อนเนี้ยมันมันเกิดขึ้นแล้วมันมันกำลังจะล้มแล้วเขาเขาเขามองเห็นตัวเขาไหมฮะทำไมเขาไม่ต่อต้านอะไรเลยอาจารย์ฮะ
ผมคิด คือคือจริงๆแล้ว ประธานาธิบดีบาชาร์อัลอาซาดเนี่ยแกก็มอง เกมออกตั้งแต่ต้นนะว่า
อ่า
วันใดวันหนึ่งเนี่ยระบอบการปกครองของเขาก็คงจะล้มลงอันเนื่องมาจากว่าประชากรส่วนใหญ่ของซีเรียเนี่ยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื ม
เป็นซุนนี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตั้งนับตั้งแต่เริ่มต้นของสงครามกลางเมืองเนี่ยเขาเริ่มไปซื้อบ้านไว้ที่ โน่นแล้วครับที่รัสเซีย
อ่า
นะถ้า
ครับ
อันนี้ประการแรกนะครับ
ครับครับ
ประการที่สองเนี่ยผมคิดว่าในช่วงหลังเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยไอ้ Astana Process มันได้ผล
อือฮึ
หมายความว่า ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่อาซาดเนี่ยประสบความสำเร็จสามารถที่จะกวาดล้างพวกฝ่ายต่อต้านพวกกบฏไปได้ไปขึ้นไปอยู่ทางเหนือเหลือแค่เมืองอิตริบเมืองเล็กๆเมืองเดียว
ครับ
ที่เป็นของฝ่ายต่อต้านนะฮะ
ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการคุยกันระหว่างตุรกีอิหร่านแล้วก็รัสเซีย
ฮะ
นะฮะตกลงกันจริงๆแล้วคุยกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะแต่ว่ามันมันเกิดผลจริงๆในปี สองพันยี่สิบ นะตกลงกันว่าโอเคในกรณีของการต่อสู้กันนี้เนี่ยจะจบลงด้วยการเจรจานะเพื่อที่จะเปลี่ยนผ่านอำนาจทางการเมืองในซีเรีย
อืม
นะครับแล้วก็จะไม่มีการต่อสู้สู้รบกันนะเพราะฉะนั้นสำหรับอาซาดแล้วเนี่ยเขาก็ คิดว่าไอ้ Astana Process เนี่ยมันยังอยู่
ฮะ
การค้ำประกันโดยมหาอำนาจหลักๆอย่างอิหร่านตุรกีรัสเซียก็คงจะยังมีผล คงจะไม่ไม่ทำให้ไอ้กองกำลังของฝ่ายต่อต้านเนี่ย
ครับ
รุกคืบเข้ามานะฮะแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยบาชาร์อัลอาซาดก็เข้าไปถล่มโจมตีที่อิดลิบที่อเลปโปอะไรต่างๆอย่างต่อเนื่อง
อืม อือฮึ อืม
นะฮะก็ดูเหมือนว่าฝ่ายฝ่ายต่อต้านเนี่ยจะไม่มีไม่มีพละกำลังนะผมคิดว่าอันนี้เป็นการประมาท นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาซาดเนี่ยไม่ได้เข้าไป เรียนรู้การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในอิดลิบ
ครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอิดลิบก็คือกลุ่ม เอช ที เอช ที เอส เนี่ยนะฮะภายใต้การนำของโจลานี่เนี่ย
ครับ อืม
สามารถบริหารจัดการ การเมืองการปกครองและก็เศรษฐกิจได้อย่างเป็นอย่างดีในในเมืองอิดลิบ
ห้าๆ ครับ
นะฮะแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยไอ โจลานี่เองก็ประสานงานกับทุกกลุ่มฝ่ายมีนโยบายเปิดกว้างนะฮะยอมรับคริสเตียนยอมรับ ชนกลุ่มน้อยฝ่ายต่างๆให้เข้ามาอยู่ร่วมแล้วก็มีอำนาจปกครองในอิดลิบด้วยนะมีปากมีเสียงนะฮะแล้วเขาก็ให้ความช่วยเหลือทางสังคม
ครับ
ตั้งองค์กรที่เคลื่อนไหวทางด้านมนุษยธรรมเพราะว่า สงครามกลางเมืองซีเรียเนี่ยมันมันยืดเยื้อยาวนานและมันก่อให้เกิดวิกฤตมนุษยธรรมร้ายแรงนะฮะ
อืม
ผมกำลังจะบอกว่า อิดลิบภายใต้การนำของโจลานี่เนี่ยปรากฏว่ากลายเป็นกลายเป็นอิดลิบที่มันเข้มแข็งมาก
ห้า
นะโดยที่ไม่มีใครที่จะสังเกตนะแล้วเราก็เห็นการการเตรียมความพร้อมการ การฝึกปรือทางการทหารนะการขนถ่ายอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆเข้ามา
อืมฮึๆ
โดยที่ทางการของซีเรียเนี่ยไม่ทราบเรื่องนี้เลย
ๆ
นะมาทราบอีกทีเนี่ยก็ตอนที่เขาไปยึดอิดลิบแล้วนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นความประมาทของระบอบบาชาร์อัลอาซาดเอง
ครับ อา ครับ คนอยู่ในอำ ตำแหน่งอำนาจยาวนาน มีอำนาจสบาย ๆ อยู่ บางทีเจออุปสรรคก็ก้าวข้ามไม่ได้เสียอย่างนั้นเองนะครับอาจารย์ แต่ว่าดูเหมือนองค์ประกอบหลาย
ใช่ครับ
ๆ ตัวมันมาพร้อมกัน อย่างที่อาจารย์บอก สาม ส่วน ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ นักธุรกิจ หรือความสนับสนุนต่างชาติ พอมาครบองค์ สาม ก็ถือว่าก็คงต้องบินกลับไปอยู่บ้านที่ตัวเองซื้อเอาไว้ อย่างที่อาจารย์บอกแล้ว
ครับ
อาจารย์ทีนี้ เอช เอช ที เอส เนี่ย ใครอยู่เบื้องหลังเขา คือใครให้การสนับสนุน เรา เราพอจะทราบว่าเขาเชื่อมโยงไปกับอัลกออิดะห์กับ ไอ เอส สมัยก่อนเลย ทำไมอยู่ๆเขาเก่งขึ้นมาขนาดนี้ครับอาจารย์
เอ่อคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเพิ่งรู้จักโจลานี่ในช่วงที่เขาไปร่วมสงครามอิรักปี สองพันสาม นะผมคิดว่าผมเคยคุยกับ
อืม
เอ่อเอ่อเราคุยคุยกันแล้วนะฮะในในช่วงในช่วงสงครามอิรักนะว่ามันเป็นสนามที่ทำให้นักรบ
อืมฮึๆ ๆในอิรักครับ ครับครับ
อาหรับต่างๆเนี่ยเข้าไปต่อสู้
อืม ห้า
กับกองกำลังยึดครองของสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้โจลานี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอาหรับตอนนั้นยังหนุ่มมากอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อื้อฮือ
นะครับก็ไปไปร่วมทำสงครามด้วยคือมันเป็นกระแสของในโลกอาหรับนะฮะว่า
อืม
ใครที่เข้าไปยึดครองดินแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาอำนาจเนี่ยทำให้ประวัติศาสตร์บาดแผลในเรื่องของจักรวรรดินิยม
ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยมันย้อนกลับมาแล้วมันก็ทำให้พวกอาหรับที่เป็นคนหนุ่มเนี่ยเข้าไปพยายามที่จะปลดปล่อยที่ว่าทีนี้เวลาเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ตอนนั้นเนี่ยขบวนการอัลกออิดะห์ก็เข้มแข็งอยู่แล้ว
อือฮึ อืม
นะฮะเพราะว่าเอ่อเป็นเป็นขบวนการที่เอ่อประกาศชัดเจนว่าต่อสู้กับสหรัฐอเมริกา ทีนี้มันก็มันก็คือใครก็ตามที่เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็ถูกโยงเข้าไปเป็นขบวนการส่วนหนึ่งของขบวนการอัลกออิดะห์อยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็ปี สองพันหก เนี่ยโจลานีก็ถูกจับ อเมริกันจับไป
อา
ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็คงจะมีคอนแทคกับ ผู้นำระดับต่างๆของขบวนการอัลกออัลกออิดะห์
ครับ
เพราะว่าอยู่ในคุกเดียวกันเนี่ยใช่ไหมฮะแต่ว่าพอปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมานะเขาก็เลยกลับมาที่ประเทศซีเรีย
อืม ครับ
นะฮะพร้อมกับสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นนั่นที่นั่นเนี่ยมันจึงนำไปสู่การจัดตั้งกลุ่มที่เรียกว่าอันนุสรอฟรอนต์
อืมอืม
นะฮะที่สื่อตะวันตกพยายามที่จะบอกว่าเอ้ยมันเป็นมันเป็นเครือข่ายของขบวนการอัลกออิดะห์ในประเทศซีเรีย
อือฮึ อืม
นะครับแต่แน่นอนตอนนั้นเราไม่ทราบความจริงว่ามันมันมันคืออะไรกันแน่แต่ว่าท้ายที่สุดตอนที่บาชาร์อัลอาซาดสามารถที่จะผลักดันภายใต้การช่วยเหลือของซีเรียแล้วก็อิหร่านเนี่ยนะฮะทำให้เกาะกลุ่มต่อต้านเนี่ยต้อง
อืม ครับ ครับ
ขยับ ไปเหลือดินแดนส่วนเล็กๆที่อิดลิบตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนุสรอฟรอนต์เนี่ยได้
อืม
transform ตัวเองได้เปลี่ยนตัวเองจากอันนุสรอฟรอนต์เป็น เอช ที เอส
อือฮึ
ทีนี้ เอช ที เอส เนี่ยไม่ใช่นุสรอฟรอนต์เพราะว่าจริงๆแล้ว เอช ที เอส คือกลุ่มกองกำลังหลากหลายของประชาชนซีเรียที่เข้าไปรวมตัวถูกต้อนเข้าไปรวมตัวกันอยู่ที่อิดลิบ นะเพราะฉะนั้น เอช
อืม
ที เอส คือคือร่มใหญ่ นะของกลุ่มขบวนการต่อต้านประชาชนแต่ว่าคนที่ได้รับการยอมรับเนี่ยก็คืออัลโชลานีมันจึงทำให้ภาพของเอช
ครับ อืม
ที เอส เนี่ยเป็นขบวนการที่เชื่อมโยงกับอัลกออิดะห์ซึ่งเป็นซึ่งเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะแต่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ย
อือฮึ
ไม่แน่ชัดนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นในช่วงระยะหลังอัลโชลานีได้รับการยอมรับอย่างมากและสิ่งที่เขาทำให้เขาได้รับการยอมรับเนี่ย
ครับ อืม
มันคือการเปิดกว้าง ยอมรับ คริสเตียนยอมรับพวกดรุยยอมยอมรับคนที่มีความแตกต่างทางนิกายศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปเข้าไปมีส่วนร่วมในการเมืองการปกครองของเขาเขายื่นมือไปไปกับไปให้กับกลุ่มฝ่ายต่างๆแล้วก็
อือฮึ
มีการให้ความช่วยเหลือทางสังคมทางเรื่องการศึกษาทางด้านสาธารณสุขในอิดลิบเป็นอย่างดีจนกระทั่งข่าวนี้เนี่ยมันแพร่กระฉ่อนไปทั่วภูทั่วประเทศซีเรียเลย
ครับ โอ้ อาจารย์ครับอืม
เพราะฉะนั้นมันมันจึงกลายเป็นการเปรียบเทียบยังไงครับ
อือ ๆ ๆ ระหว่างเขากับ
ระหว่างระหว่างบาชาร์อัลอาซาดกับ
อาซาด ค่ะโจลานีอืม
โจลานีในอิดลิบ
คนหนุ่มกับคนที่อายุ หกสิบ แล้วนะครับ อาจารย์อัลอาซาดก็ก็ก็อายุ หกสิบ อย่างที่ว่าอยู่ในตำแหน่งมายาวนานตั้งแต่ปี สองพัน โอ้อาจารย์ครับ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษถ้าฟังแบบนี้ ส่วนตัวเขาจะเป็นวีรบุรุษไหมยังต้องใช้เวลาพิสูจน์ในการที่จะพลิกฟื้นซีเรียกลับมาได้ไหมอาจารย์ในขณะเดียวกันที่ผมก็ยังแปลกคือ นายกของซีเรีย คืออย่างอัลบาชีเนี่ยโมฮัมเหม็ดอัลบาชีเนี่ย ทำไมเขาก็ยังอยู่คือคือคือประธานาธิบดีไปแล้ว แต่นายกบอกว่าจะบริหารงานต่อ อันนี้ผมผมก็เลยยังงงอยู่ รอถามอาจารย์ว่า แล้วนายกเขาจะเอายังไงต่อแล้วแล้วการปกครองมันบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงต่อสำหรับซีเรียครับ
ครับคือมูฮัมหมัดบาชีรเพิ่งได้รับการแต่งตั้งล่าสุดนะฮะเป็นนายกรัฐมนตรี ช่วงเปลี่ยนผ่าน มีกรอบเวลาในการทำงาน ถึงแค่ประมาณเดือนมีนาคมไปปลายเดือนมีนาคมของปีหน้า
อืมอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครับอืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือคือรัฐบาลชั่วคราวรัฐบาลช่วงเปลี่ยนผ่าน
อืมอืมอืม ครับครับ
นะแล้วก็จริงๆแล้วตอนที่ เอช ที เอส เข้ามาในดามัสกัสเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่โค่นล้มโครงสร้างการเมืองการปกครอง
ฮะ
นะฮะคือคือเขายังให้นายกรัฐมนตรีคนเดิมในยุคสมัยของบาชาร์อัลอาซาดเนี่ย
ครับ
ทำงานต่อไป
เออ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มานั่งคุยกันนะจนกระทั่งตกผลึกท้ายที่สุดก็ก็มีการแต่งตั้งให้มูฮัมหมัดบาชีรเนี่ยนะฮะคนปัจจุบันเนี่ย
ฮะ ฮะฮะ
ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มันก็เกิดขึ้นรวดเร็วมากแต่ว่าผมกำลังจะสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างทางการเมืองการปกครองของซีเรียมันมีอยู่แล้ว ตั้งแต่
อ่ะฮะ
สมัยของบาชาร์อัลอาซาด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เอช ที เอส ไม่จำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะเขาเขาสามารถที่จะแค่โยกย้ายคนของเขาที่เคยปกครองใน
อืม
เอช ที เอส เนี่ย
ฮะ
ในในอิดลิบเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ตอนนั้นก็เป็นเป็น Salvation Government นะฮะ
ครับ
เอาคนเหล่านั้นเนี่ยมาบริหารจัดการ เพียงแต่ว่าการบริหารจัดการในเมืองเล็กๆที่อิดลิบกับการบริหารจัดการในระดับประเทศอย่างนี้เนี่ยมันคงจะแตกต่างกันมาก
อืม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 
เราไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถที่จะ
เอาอยู่ไหม
ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่แต่ว่าภาพที่เราเห็นกันในปัจจุบันก็คือ
ครับ
โครงสร้างเดิมของระบอบบาชาร์อัลอาซาดยังคงดำรงอยู่
อ่า
นะฮะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนคน
ฮะเปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัว
นะฮะ เอาเอาเอาคนเนี่ยมามาบริหารจัดการ
อืม
แล้วก็มากำหนดกฎเกณฑ์กติกากันใหม่ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะฮะโจลานี่จะจะนำชนกลุ่มน้อยต่างๆชนกลุ่มน้อยทางชาติพันธุ์ทั้งศาสนาด้วยเนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม รวบรวม อืมอืมอืม ครับ
เข้ามาพูดคุยแล้วก็ตกลงแบ่งสรรอำนาจกันอย่างไร
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเขาทำได้ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ซีเรียเกิดความสงบ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่สงบมากนักอันเนื่องมาจากว่า
ครับ
ปัญหาก็คือว่าทางพวกเคิร์ดเนี่ยก็ยังไม่ยอมเข้ามาร่วมพูดคุย
อืมอืม ฮะ
นะฮะคือเคิร์ดเป็นกลุ่มเดียวขณะนี้ที่ไม่ยอมเข้ามาร่วมเจรจาเพื่อที่จะ
ครับ
สร้างรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติของของประเทศซีเรีย
ครับ
นะชาวเคิร์ดก็ยังยังได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ สิ่งที่เขาต้องการก็คือพัฒนาเป็นเขตปกครองตนเอง
อืมอืมอืม
ต้องการให้ซีเรียเนี่ยเป็นสหพันธรัฐหรือแม้แต่ต้องการที่จะแยกประเทศของเขาแยกดินแดนของเขาออกเป็นประเทศใหม่เลย
ฮะ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะมันมันก็ยังยังไม่สงบเสียทีเดียวนะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าเราเห็นเราเห็นโครงสร้างการเมืองการปกครองการพัฒนาเพื่อที่จะนำไปสู่ความสงบในซีเรียเพียงแต่ว่าวันนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งความท้าทายก็คืออิสราเอลเริ่มบุกเข้ามาละ
ฮะ อืมอืมอืม อืมอืม
นะแล้วก็มีหลายข่าวออกมาบอกว่าอิสราเอลเนี่ย
อ่า เห็นบอกยิงไปตั้งสามร้อยเป็นร้อยจุดอือฮึอืมใช่ไหมฮะอาจารย์อืมอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับ นอกนอกจากที่จะ ทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ของ
อืมของซีเรีย
ระบอบบาชาร์อัลอาซาดเก่าแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับครับครับ
เขาก็ยังรุกเข้ามาในโกลานไฮนะฮะแล้วก็ข้ามไอ้ไอ้เขต
อ่า ครับ
buffer zone ที่กำหนดโดยโดยมติของสหประชาชาติเนี่ย
ครับ
ใช้จังหวะของความสุญญากาศในในการเมืองของซีเรียเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
รุกไล่เข้ามายึดดินแดนตรงเนี้ยผมคิดว่าโอ้โหมันมันกลายเป็นปัญหาที่
ฮะฮะ
เอ่อที่จะยุ่งยาก
อ่า
นะในอนาคตต่อไป
ครับอาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นเราพูดได้เต็มปากแล้วตอนนี้คือ
นะครับ
เอส ที เอส ก็คือโจลานีเนี่ย ปกครองซีเรียแล้วโดยการส่งคนเข้าไปเชื่อมต่อกับนายกรัฐมนตรีคนเดิมแล้วก็ส่งไม้ต่อกันแล้วล่ะดังนั้นเอาล่ะเขาอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปในขณะเดียวกันมีฝ่ายมีมีเคิร์ดซึ่งเคิร์ดก็เป็นคนที่โหมีจำนวนมากเคิร์ดอยู่ในทั้งซีเรียตุรกีอิรักอะไรก็ตามซึ่งมันก็คงไม่ใช่เรื่องที่จะลุกขึ้นมาตั้งประเทศอะไรได้ง่ายๆแต่ภัยคุกคามใหญ่กลับกลายเป็นอิสราเอลซึ่งซึ่งก็บุกเข้ามาจากฝั่งฝั่งตะวันตกฝั่งข้างล่างเนี่ยตะวันตกเฉียงใต้ตรงตรงตรงที่ราบสูงโกลันเนี่ยที่อาจารย์กล่าวดังนั้น
ใช่
เอ๊ะแต่ว่าถ้า ถ้าคุยกับคือคือหมายถึงว่าถ้ามองอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับอาจารย์คือถ้าการเปลี่ยนแปลงของประธานาธิบดีอเมริกันซึ่งซึ่งเราทราบว่าอเมริกันเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นผู้เล่นสำคัญมากอยู่ในแถวนี้แน่นอนเขามีอิทธิพลกับอิสราเอลหรืออิสราเอลมีอิทธิพลกับเขาก็ตามเนี่ยนะครับอาจารย์ แล้วถ้า ถ้าเปลี่ยนเป็นคุณทรัมป์บทบาทในลักษณะนี้คือล่าสุดคุณทรัมป์ออกมาบอกว่าตรงนั้นมันไม่ใช่การต่อสู้ของเราเราไม่ควรไปยุ่งก่อนที่ตัวอัลอาซาดคือวันเดียวกันที่อัลอาซาดเขาบินหนีกลับไปที่หมายว่าบินหนีไปอยู่ที่ที่รัสเซียทรัมป์ก็แสดงทีท่าเหมือนกับจะไม่ยุ่งแต่อาจารย์อเมริกาจะไม่ยุ่งได้ยังไงในเมื่อเขาอยู่เป็นยาดำตลอดมาอย่างที่อาจารย์กรุณาเล่ามาเนี่ยครับอาจารย์มองความเปลี่ยนแปลงอเมริกากับความเปลี่ยนแปลงในซีเรียเนี่ยในบทนี้
ใช่ครับ
ยังไงบ้างครับคือถ้าเปลี่ยนประธานาธิบดีแล้วเหตุการณ์ตรงนี้มันจะมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมอาจารย์
เอ่อทรัมป์เนี่ยมีนโยบายที่สนับสนุนอิสราเอลอย่างที่เราทราบกันดีและในยุคแรกสมัยแรกเนี่ยเขาก็ ให้การยอมรับเป็นประเทศเดียวเลยนะให้การยอมรับการขยายดินแดนของอิสราเอลคือคือยอมรับ
อื อ ๆ ๆ ๆ อืม
โกลานไฮว่าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของประเทศอิสราเอล
ห้า ของอิสราเอล ครับ ๆ
นะอันนี้จะทำให้เรื่องที่ยุ่งยากแล้ว
ห้า
ที่เขาบอกว่าเอ้ย สหรัฐอเมริกาจะไม่เกี่ยวข้องเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสำหรับสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในซีเรียเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของอิสราเอลฮะ
อือฮึ อืม
ใครที่จะขึ้นมาสู่อำนาจในประเทศซีเรียในอนาคตข้างหน้าผมคิดว่า
อืม
มันคือกลุ่มขบวนการนิยมแนวทางอิสลาม
อือฮึ
ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของอิสราเอลเลย
อา
นะฮะ
อืม
นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ชื่อว่ามูฮัมหมัดบาชีสเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
จริงๆแล้วแกเป็นสมาชิกของขบวนการมุสลิมบราเธอร์ฮูด
โอ้โฮ ก็ต้องถือว่าเป็นมุสลิมที่
นะฮะ
ที่ขวา ขวาแบบเข้มข้นเลยนะอาจารย์เออ
ใช่ฮะเป็นเป็นขบวนการเคลื่อนไหวของ เอ่อของของกลุ่มขบวนการที่ต้องการเปลี่ยนแปลง
อืมๆให้เป็นรัฐมุสลิมอืมรัฐอิสลามครับๆ
ตะวันออกกลางในลักษณะที่มอบอำนาจให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นแล้วก็
ๆ
นำศาสนาอิสลามเนี่ยมาเป็นแนวทางในการในการในการกำหนดนโยบายในด้านต่างๆนี่คือนี่คือ political Islam และ political Islam เหล่านี้เนี่ยไม่ไม่เห็นด้วยกับการที่ตะวันตกเนี่ยจะเข้ามาขยายอิทธิพลของตัวเองในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ปกครองอาครับ ก็แนวแบบอิหร่านน่ะอืม เข้าใจ อ้อ เข้ามาแทรกแซงอืม ครับ ครับ
แล้วก็มุสลิมบราเธอร์ฮูดเองเนี่ยเป็นกลุ่มแรกๆในสมัยก่อนย้อนกลับไปตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ย
ห้า
ส่งกองกำลังทหารของตัวเองที่เป็นเอ่อที่เป็นเอ่อปีกทางการทหารเนี่ยนะฮะเข้าไปต่อสู้กับอิสราเอลจนกระทั่งนำไปสู่การก่อ
ครับ
เอ่อก่อราก พัฒนาไปเป็นขบวนการฮามาสอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบัน
อื ม ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลที่จะมีอำนาจต่อไปเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะ จะยอมรับความหลากหลายนะแต่ว่า
อืม
ก็จะมีลักษณะที่สะท้อนให้เห็นภาพของแนวคิดแบบกลุ่มฮามาส
โอ้โฮอืม
ทีนี้
ๆ
ประเด็นปัญหาก็คือว่า สหรัฐอเมริกาจะจะไม่วุ่นวายเลยจะจะไม่ยุ่งกับซีเรียเลย
อืมเข้าใจ ห้าอาจารย์อืม
นะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดินแดนเคิร์ดตรงนั้นเนี่ยเป็นดินแดนที่มีน้ำมันอยู่แล้วก็
อืมฮึๆ ๆ
ทรัมป์ก็บอกตั้งแต่สมัยแรกแล้วว่าที่เขายังคงกองกำลังไว้ที่เคิร์ดเนี่ยนะเพราะว่ารักษาน้ำมันของเขา
ครับ บ่อน้ำมัน อา ใช่
น้ำมัน
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปไปได้ยากที่ที่ทรัมป์เนี่ยจะจะ
จะไม่ยุ่งมันมีผลประโยชน์อืมฮึ
ลดบทบาทอิทธิพลของตัวเองในในกรณีของซีเรียนะคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่า
ๆครับ ๆ
ถ้าหากว่าตัวแสดงภายนอกเข้ามาแสดงบทบาทอย่างไม่สร้างสรรค์เนี่ยมันจะทำให้ซีเรียไม่ เกิดความไม่สงบขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อครับครับ
นะครับอันนี้อันนี้ก็ก็ต้องจับตามองนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับคุณวาดครับ
โอ้ ครับครับครับโอ้อาจารย์อาจารย์ตอบคำถามในใจผมอีกข้อหนึ่งซึ่งทีแรกผมตั้งใจจะไม่ถามอาจารย์เพราะผมรู้สึกว่าเวลาไม่ทันเก็บเอาไว้ก่อนปรากฏอาจารย์ตอบแล้วคืออิหร่านเขาบอกว่าเขายังคงอิทธิพลอยู่ในซีเรียแต่เขาไม่ได้บอกว่าคืออะไรอ๋อผมเข้าใจแล้วเขาคงอิทธิพลผ่านความเชื่อเอ่อ Brotherhood อย่างที่อาจารย์กรุณาเล่านี่เองแสดงว่าอิหร่านก็ยังไม่ได้ ลดอำนาจแฝงที่มีอยู่ตรงนี้ออกไปเลยนะครับดังนั้นโอ้การค้ำกันอยู่นี้ยังเข้มข้นอยู่เช่นเดิมนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะติดตามต่อในเรื่องนี้ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงครับสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ศราวุฒิครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand